วันนี้ทางวัดพระธรรมกายเนี่ยก็บริเวณพื้นที่โดยรอบเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศก็คือยังคงเดินหน้าค้นหาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีการใช้มาตรา
ครับ
สี่สิบสี่เข้าไปตรวจค้นนะฮะเข้าได้ทุกจุด
ครับ ใช่แล้ว
จะเข้าตรงไหนต้องเปิดให้เข้าเพราะนี่คือคำสั่งพิเศษตามอำนาจมาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ ที่ทางรัฐบาลได้ประกาศใช้นะครับเพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยถ้าเราไปดูนี่เลยฮะประตู
ครับ
ห้า ประตู หก ก็ยังคงมีกลุ่มลูกศิษย์ของวัดเนี่ยมีทั้งเอาเต็นท์มานะครับ พักค้างคืนกันบางส่วนอยู่ที่ประมาณ สองร้อย คน เจ้าหน้าที่ก็สังเกตการณ์นะครับมีการดูแลความปลอดภัยด้วยคือตอนนี้ในบรรยากาศล่าสุดคือเขาห้ามบุคคลภายนอกเข้าคุณพงศธร
ครับอืม ครับ คุณประวาน แล้วลูกศิษย์นี่เขาต้องใส่หน้ากากอยู่ไหม ณ ตอนนี้
ใส่หน้ากากเนี่ยเราจะเห็นวันสองวันที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะบุกฝ่าเข้าไปอันนั้นจะมีเห็นลูกศิษย์พระลูกวัดเนี่ย
ครับ อา อาใช่ ก็จะมี
บางส่วนก็ใส่หน้ากากปิดหน้าปิดตา
อันนี้คือเขาป่วยหรือยังไงครับ ผมไม่เข้าใจ
เขาไม่ได้ป่วยแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องปิดหน้าปิดตา
ไม่ป่วยนะ ครับ ฝุ่นอาจจะเยอะก็ได้ช่วงนี้ อาจจะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอยู่หรือเปล่า
เหรอ อ๋อใช่ฝุ่นเยอะเขาถึงเอาผ้ามาปิดเตียงกันฝุ่นเดี๋ยวจะมีภาพให้ดู
อาฝุ่นเยอะ อาถูกต้อง ๆใช่ๆ
ใช่ไหม
ๆ ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องกันฝุ่นกัน
ครับ
ทีนี้พอห้ามคนนอกเข้า คนในถามว่าออกได้ไหม
เออ
ออกได้ครับ
ครับ
คือถ้าคนในอยากจะออกออกได้แต่ออกไปแล้วเนี่ยกลับเข้ามาใหม่ไม่ได้แล้ว
ครับ เข้าไม่ได้แล้วนะ อา
ไม่ได้แล้วนะฮะคนในอยากออกออกได้
ครับ
คนนอกอยากเข้าเข้าไม่ได้
เออ ครับ
นะครับเป็นแบบนี้อันนี้คือบริเวณประตูห้าประตูหกทีนี้อีกประตูหนึ่งก็คือประตูเจ็ดครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
ประตูเจ็ดถนนคลองหลวงเนี่ยตอนนี้ปิดปิดแล้วนะครับปิดนับตั้งแต่ที่เจ้าหน้าที่เขาถอนกำลังมาตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้
อืม
ส่วนประตูที่เหลือก็คือประตูหนึ่งและประตูสี่และถนนเลียบคลองสามบริเวณตรงนั้นเจ้าหน้าที่ยังคงต้องตรึงกำลัง ตามทางเข้าตลอดสายนะครับดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดคือถ้าดูภาพรวมสถานการณ์ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็ยังเป็นไปด้วยความปกติเรียบร้อยดีไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าการตรวจค้นก็อย่างที่บอกว่ามันต้องเดินหน้าต่อไป
ครับ
ทีนี้อยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพกว้างตามกราฟิกของเราสักนิดหนึ่งก็คือว่าพื้นที่ของวัดพระธรรมกายเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะแบ่งออกเป็นหลายๆส่วน
อืม ครับ
นะฮะอย่างที่ขึ้นเนี่ยก็คือเขาจะแบ่งเป็นทั้งโซน A บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ ก็จะเป็นโซนย่อยของเขา
ครับ
สองโซนหลักๆก็คือหนึ่งโซน B จะเป็นพื้นที่ย่อยหนึ่งร้อยสามสิบไร่
อืม
และโซน C ที่เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดก็คือ สองพัน ไร่เนี่ย
ครับ
อย่างในส่วนของโซน B เขาก็แบ่งออกเป็นสี่ชุดอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เห็นก็คือ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี หนึ่ง อ่ะย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดนึงโซนอ่าเมื่อกี้นิดนึงเนี่ยนะฮะบี
ครับ
หนึ่ง เนี่ยคืออาคารหอฉันคุณยายอาจารย์
อืม
บี สอง คืออาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์
ครับ
บี สาม คืออาคารที่พักสงฆ์แล้วก็ บี สี่ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
อา
ทีนี้โซน C ก็ที่บอกว่าเป็นโซนใหญ่นี่แหละครับโซน C ก็แบ่งเป็น ซี หนึ่ง ก็คือส่วนของมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ซี สอง จะเป็นส่วนของมหาวิหารคดอาคารจอดรถแล้วก็ที่จัดเก็บอุปกรณ์ ส่วน ซี สาม มหาธรรมกายเจดีย์จะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็
ครับ
ซี สี่ อาคารพุทธบุตรสงฆ์หรือว่าแล้วก็อาคารภาวนา หกสิบ ปีเนี่ยจะอยู่ที่โซน ซี สี่
อา
ทีนี้เราจะเจาะไปที่โซน ซี
ครับ
สี่ ครับคุณผู้ชม
นี่แหละ ตรงนี้แหละที่หลายคนให้ความสนใจ
อ่า เพราะอะไรเพราะเมื่อวานนี้
เพราะว่า ดูเหมือนจะมีอะไรลึกลับ ลึกลับอยู่หรือเปล่า อา
คือโซน ซี สี่ เนี่ยจะมีอาคารภาวนา หกสิบ ปีอย่างที่คุณวงศธรบอกมันจะมีข้างบนมันจะเป็นบ่อน้ำพุและนี่คือข้างล่าง
ครับ อา ครับ
นี่คือข้างล่างที่ผู้สื่อข่าวทุกสำนักเข้าไปดูเมื่อวานนี้เพราะเขาสันนิษฐานว่าเอ๊ะมันมีบ่อใต้ดินมันจะมีอุโมงค์ใต้ดินที่พาไปสู่
อืม เป็นอุโมงค์ลับหรือเปล่า
ทางออกลึกลับ
อา
หรือเปล่า
หรือว่าจะไปเจอขุมสมบัติอะไรไหม
อ่า
นะครับ
ทีนี้ก็เข้าไปตรวจสอบกันนี่ทางพระลูกวัดก็พาเข้าไป
ครับ อา
นะอันนี้คือพอลงไปเนี่ยมันก็เป็นเส้นทางที่อยู่ในตึกอาคารภาวนา
ครับ
ปรากฏเข้าไปมันแยกได้ครับไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้
อืม ครับ
ระยะทางรวมประมาณสามกิโลด้วยกันเลยนะฮะสองฝั่ง
ฝั่งละหนึ่งจุดห้า กิโลเนาะ
อ่าใช่ทีนี้ก็ต้องเดินไปดูสิว่าแต่ละฝั่งเนี่ยเดินเข้าไปแล้วมันไปถึงไหน
อา ครับ ครับ ใช่
มันไปทะลุมันออกที่ไหน
ครับ
ทีนี้พอเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับที่เขาบอกว่าอันนี้เป็นอุโมงค์ที่ปั๊มน้ำสำหรับน้ำพุด้านบนเนี่ยนะฮะ
อา
สุดท้ายมันเป็นทางตัน
อ๋อ ไม่มีทางออก
ทางวัดก็ชี้แจงว่ามันเป็นทางตัน
ครับ อาเป็นจุดบำบัดน้ำเสียด้วยอะไรด้วย
นะเพราะว่า ใช่
อยู่ข้างในนั้น
คือมันไม่มีทางออกไปสู่ที่อื่นๆทั้งสองฝั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเดินทะลุต่อไปไม่ได้ถ้าจะกลับก็ต้องกลับย้อนมาทางเดิม
ครับ อา ครับ อืม อ๋อ ย้อนมาทางเดิม
อันนี้คือบริเวณอาคารภาวนา หกสิบ ปีจึงไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้น่าจะใช้เป็นเส้นทางดังกล่าวหลบหนีได้นั่นเอง
ครับ อืม
อ่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ทีนี้
ก็คลี่คลายไป
ถ้าไปด้านหลังวัดคุณพงศธรมันไปเจอนี่ฮะอันนี้คือเจ้าหน้าที่ก็สงสัยเหมือนกันว่าน้ำมันที่อยู่ในถังกว่า
ครับ อืม ครับ
สองหมื่น ลิตรทั้งหมดนี้เนี่ยบรรจุไว้ทั้งหมดเจ็ดถังใหญ่รวมกว่าแสนลิตรมันคืออะไร
อา อา
เบื้องต้นเนี่ยทางวัดแจ้งว่าทั้งหมดนี้เป็นเชื้อเพลิงใช้ปั่นไฟฟ้าไว้ยามฉุกเฉินเท่านั้นครับ
อ๋อ นึกว่าจุดน้ำมันตะเกียง ไม่ใช่นะ
เออเพราะมันเยอะไง
เออ มันเยอะมากนะ
โอ้เป็นแสนๆลิตรแบบนี้
ครับ
นะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยอายัดถังน้ำมันทั้งหมดนี้ไว้เพื่อจะเอาไปตรวจสอบอีกครั้งว่า
อืม
คือเอามาใช้เนี่ยมีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ประสานให้กับทางเจ้าหน้าที่กรมเชื้อเพลิงพลังงานเข้าตรวจสอบด้วยว่ามันเป็นน้ำมันอะไรกันแน่
ครับ เขาอาจจะทำเหมือนนี่เปล่า กรมทหารน่ะ ส่วนใหญ่เขาจะมี อ่า สถานีน้ำมันของเขาเองอะเผื่อฉุกเฉินอะไรแบบนี้ไง
เออ ไว้ปั่นไฟไว้สำรองไว้ปั่นไฟอ่ะอันนี้ก็ทางวัดก็ชี้แจง
เออ อะไรแบบนี้ด้วย ครับ
อ่ะทีนี้ที่คุณพงศธรเกริ่นเอาไว้เดี๋ยวพาไปดูหน่อยมันมีอุปกรณ์ทางการแพทย์
อา ครับ
อันนี้คือห้องที่บอกว่าเรามองไม่เห็นท่านเนี่ย
ครับ
ท่านอาจจะนอนอยู่ก็ได้
ณ ตอนนี้
แต่ท่านมีพุทธานุภาพสูงมาก
อา
เราก็เลยมองไม่เห็น
เราอาจจะบุญไม่ถึงที่จะมองเห็นท่านได้
แต่ที่เราเห็นคือ ตู้แชมเบอร์
อ่า นี่แหละนะฮะ
ตู้แชมเบอร์เนี่ย พุทธานุภาพไม่ถึง
มีไว้ทำอะไรครับตู้เนี้ย
เราเห็น ตู้นี้เนี่ยตอนแรกก็สงสัยเอ้ยมันคืออะไร
ครับ
มันอยู่ในลักษณะที่วางอยู่ข้างๆเตียงด้วยนะ
ครับ
คือเขาบอกว่าอันนี้คือทางการแพทย์เขาเรียกว่าตู้ไฮเปอร์แบริก
อ่า
เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้รักษาการอาพาธของพระธรรมชโย
อื
เขาบอกว่า
ม
คุณสมบัติหลักของตู้นี้เนี่ยก็คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าท่านอาพาธใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านเป็นเบาหวานแล้วก็มีอาการอยู่ที่เท้า
เอาง่ายๆคือท่านโรคเยอะอะ
คือที่เท้าเนี่ยตอนแรกที่เราบอกว่าท่านไม่สามารถเคลื่อนไหวได้
ครับ
ก็จะต้องทำการรักษาโดยการยกขาสูง
ใช่
แล้วก็บอกว่าเครื่องนี้จะช่วยในส่วนที่สามารถจะทำให้ผิวที่ได้รับผลกระทบจากเบาหวานเนี่ยดีขึ้นมีอาการดีขึ้น
ครับ อืม ครับ
แล้วก็นอกจากทำให้อาการเบาหวานดีขึ้นเนี่ยมันก็จะไปช่วยในส่วนของผิวหนังที่ทำให้เต่งตึงสดใส
อา ให้อ่อนเยาว์
อ่า
เออ
เยาว์วัยแต่ไม่รู้ว่าอันนี้ใช้ทั้งตัวหรือใช้เฉพาะขา
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะทำให้ผิวเนี่ยเต่งตึงมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
อืม เป็นการรักษาสภาพของผิวหนังเอาไว้อย่างงี้
ใช่อันนี้ก็แต่อันนี้อันนี้คือที่วิพากษ์วิจารณ์กันใช่ไหมคือเข้าไปเนี่ยมันเป็นผ้าคลุม
เออ ใช่ครับ ถูก ถูกต้อง
มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนมีคนนอนอยู่
เหมือนมีคนนอนอยู่ผมเชื่อว่าตำรวจเองเนี่ย
เออ
ดี เอส ไอ ที่เข้าไปคือจังหวะนั้นคือเอาแล้วไง เจอตัวแน่นอน
ครับ
นะฮะ แล้วพอเปิดผ้าคลุมมาปุ๊บอ้าว
ออกมาเป็น
นี่เป็นอย่างนี้
ทางวัดก็เอ้าตกลงนี่ทางวัด
เออ ครับ
ปาหีหรือเปล่าทางวัดบอกไม่ใช่
เออ ไม่ใช่นะ
เขาบอกว่าคือมันก็เป็น เป็นเป็นสถานการณ์ปกติที่เขาเอาผ้าคลุมไว้เพื่อกันฝุ่นแต่คนก็สงสัยต่อว่า
ครับ อืม ครับ
กันฝุ่นทำไมต้องเอาหมอนมาเรียงเป็นขาเป็นตัวเป็นหัวอย่างนี้
เออ ทำไมเรียงไปทางยาวอ่ะ
เออ
ทำไมไม่เรียงทางขวางแบบปกติอย่างนี้ใช่ไหม
เออทำไมทำไมจะต้องกันฝุ่นด้วยวิธีนี้เออนี่ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอีกหนึ่งปมนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นล่าสุดก็คือว่าบุคคลภายนอกตอนนี้เข้าไม่ได้แล้ว
อ่ะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาอะนะ อ่ะ ครับ ครับ เข้าไม่ได้แล้วใช่ครับ
นะฮะคนในออกก็ได้แต่จะกลับเข้ามาอีกไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เข้าสู่วันที่สามนะครับบริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่และภายในเนี่ยสุดท้ายเราก็ยังไม่ทราบว่าพระธรรมชโยตอนนี้ยังอยู่ในวัดหรือเปล่าแม้แต่กระทั่งหมอมโน
อืม ครับ อืม ครับ
หมอมโนที่เคยประกาศไว้เมื่อเดือนก่อนว่า
อืม
พระธรรมชโยเนี่ยไม่อยู่แล้ว
ครับ
หนีไปแล้วแต่ว่าเมื่อเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้
อืม ครับ
ถึงขั้นว่าหมอมโนก็ยังเหมือนต้องกลับคำเลยว่าสายข่าว
ใช่ อืม
ที่ใกล้ชิดเนี่ยยืนยันว่ายังอยู่ในวัดเจ้าหน้าที่ก็ค้นอย่างเต็มที่
ครับ
ตอนนี้อาจจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ย ดี เอส ไอ ก็ยังตอบไม่ได้
อืม
แต่คนที่ตอบได้ดีที่สุดก็คือพระสนิทวงศ์
ครับ
อยู่ในใจ
อยู่ในใจและ
และอยู่ใน
ยูทูบนั่นเองนะครับ
YouTube เนี่ยฮะ